ตอนที่ สี่สิบห้า ความสามัคคี แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของร่างกายมนุษย์จะเหมือนเหมือนกัน แต่ร่างกายของนายนั้นแปลกออกไป นายจะมีอาการสักระยะหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกถึงการเข้าถึงกันไม่ได้ ฉันรักษาแผลที่โดนผ่าไปถึงข้อมือให้แล้วด้วยนะ ให้แน่ใจว่าเข้ากันได้ดีแล้วล่ะ ขอบคุณมากครับ ความรู้สึกนั้นที่ฉันควรจะมีความรู้สึกถึงการเข้ากันไม่ได้ ที่เขาบอกว่าฉันจะมี กลับยังไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีเลยสักนิดเดียว ไม่มีแม้แต่อาการใดๆ ไม่มีแม้แต่อาการอะไรที่ใกล้เคียงกับความรู้สึกถึงความเข้ากันไม่ได้นั้นสักอย่าง เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ติดตัวของฉันมาตั้งแต่เกิดอย่างนั้นเลย มีก็แค่ความรู้สึกอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชักรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณแขนข้างขวาที่เสียไปซะแล้ว แกสวยแล้วฮะไม่ต้องหยุดทำต่อไปเถอะ เออพวกเราคงพอแล้วล่ะครับ แล้วแต่นะ งั้นก็ขอผ่านทางหน่อยนั่นผู้ชายคนนั้นที่เป็นนักเลง นักเลงอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นฮารายามะคารุไม่เคยเจอตัวเป็นๆมาก่อนเลย ลูกพี่ ผมได้ยินมาว่าลูกพี่กำลังจะไปวิวาทกับซูโม่ ก็ประมาณนั้น